Crypto Top Trend วันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะวันนี้ตลาดก็ยังคงเขียวเช่นเดิมนะครับแต่ก็มีแดงแซมมาบ้างเนาะแต่ที่บวกแรงก็จะเป็นเจ้าบองเปเป้พวกนี้นะครับที่บวกบวกขึ้นมาเนาะแล้วก็เหรียญของโซโลนาส่วนใหญ่ก็จะบวกนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวจูปิเตอร์อะไรพวกนี้เองก็ตามกันมาติดๆนะและ Bitcoin ตอนนี้นะครับในระดับวันเนาะก็ยังอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน นะครับขยับขึ้นมาจาก หกหมื่นหนึ่งพัน ได้แล้วนะแล้วก็ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ของเขาเนี่ยก็กำลัง cross กลับขึ้นไปเป็นสีเขียวนะครับคือกำลังแตะๆสีเขียวแรกเลยอันนี้ก็เป็นแบบระดับ day นะก็ถือว่าน่าลุ้นนะครับว่าเดือนนี้เขาจะไปอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน หรือว่า หกหมื่นแปดพัน ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูตรงนั้นเนาะและการที่ตลาดบวกบวกขึ้นมาเขียวๆนะครับก็เนื่องมาจากว่า flow การไหลเข้าของ Spot Bitcoin ETF เนาะก็มีเงินไหลเข้ามาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านก็ไม่เป็นที่แปลกใจนะที่มันจะบวกเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีเงินไหลเข้ามาสักร้อยล้านขึ้นเนี่ยตลาดมันก็มักจะบวกถูกไหมครับแต่ BlackRock เนี่ยก็ไม่ได้ซื้อเข้ามาเลย Grayscale ก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายเนาะแต่ที่จะเข้ามาแบบเยอะๆจริงๆก็จะเป็น เอฟ บี ที ซี กับ ไอ บี ที ซี นะครับที่ซื้อเข้ามาที่ หกสิบห้า ล้านกับ สี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมครับเข้ามาหลักร้อยล้านแบบนี้ก็ขอให้เข้ามาเป็นแบบนี้ต่อเนื่องเรื่อยๆนะตลาดจะได้หายใจหายคอได้เนาะ แล้วก่อนที่จะไปข่าวอื่นนะครับผมขอมาอัปเดตในส่วนของการต่อสู้ระหว่างโลกคริปโตนะครับกับ SEC เนาะซึ่งก็มีข้อพิพาทจากหลายๆฝ่ายอยู่แล้วจาก SEC เนี่ยที่ยื่นฟ้องหลายคนและตอนนี้การต่อสู้นั้นก็มาถึงในส่วนของ Binance ถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับการดำเนินคดีหรือว่าการฟ้องร้องอะไรต่างๆของกันและกันเนี่ยจะยังไม่เสร็จสิ้นเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าเป็นชัยชนะหนึ่งของอุตสาหกรรมคริปโตที่นะครับศาลรัฐบาลกลางของสหรัฐเนี่ยยกฟ้องนะข้อร้องเรียนของตัว SEC หลายข้อหาที่มีต่อ Binance ครับหนึ่งก็คือว่าตัวโทเค็นคริปโตเนี่ยมันไม่ใช่หลักทรัพย์นะครับอันนี้คือประเด็นแรกที่เขาศาลเขาปัดตกไปที่ SEC เขาฟ้องไปเนาะแล้วก็การขาย บี เอ็น บี ในการแลกเปลี่ยนรองนั้นนะครับไม่ได้ถูกกล่าวว่าเป็นหลักทรัพย์อย่างเพียงพอคือว่าไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะมาพูดนะแล้วก็ข้อที่สามที่แบบหนักๆเลยคือว่าเจ้าตัว บี Ustc นะไม่ใช่หลักทรัพย์อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะแต่ก็ยังมีโอกาสที่ให้ SEC เนี่ยทำการยื่นอุทธรณ์แล้วก็ทำการฟ้องร้องต่อไปนะอันนี้คือข้อหลักๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อข่าวเขาค่อนข้างที่จะยาวนะแต่ว่าผมสรุปมาให้ประมาณสามข้อหลักๆตามที่เห็นแล้วถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะอ่านรายละเอียดต่างๆนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ตัวแอปของ Binance เองนะครับที่เป็นในส่วนของตัวฟีดข่าวเนาะทีนี้นะครับก็มาถึงในส่วนของการขยับนานๆทีของ Shiba inu เนาะเพราะว่าตอนนี้ข่าวใหญ่เลย Shiba inu นี่ เขาก็ได้จับมือหรือว่าร่วมมือกับตัว Kronos Advanced นะครับ กลายเป็นบริษัทมหาชนแห่งแรกที่ยอมรับตัว Shiba inu ในการชำระเงินเนาะเดี๋ยวผมพามาชมครับว่าตัว Kronos Advanced เนี่ยเขาเกี่ยวกับอะไรเนาะ โดย Kronos Advanced ก็เป็นบริษัทมหาชนที่ใหญ่นะอยู่ในของอเมริกาเนาะ แล้วก็เขาก็ทำเกี่ยวกับนวัตกรรมอะไรต่างๆ และเขาก็เห็นศักยภาพของตัว Shiba inu นะครับที่เป็นเหรียญมีมอันดับที่สอง ตามมูลค่าตลาดในส่วนของตัว Market Cap ของเขาเนาะ และเขาก็ได้พัฒนาอะไรต่างๆเกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องใช้แล้วก็ในส่วนของกองทัพด้วย และเขาก็ยังเป็นเจ้าของในส่วนของเครื่องฟอกอากาศอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ก็คือเปรียบเสมือนกับพวก Carrier อย่างนี้น่าจะได้ไหมอ่ะน่าจะได้นะครับ เพราะว่าเกี่ยวกับพวกเครื่องฟอกอากาศแล้วก็เครื่องอ่าปรับอากาศอะไรพวกนี้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งสำคัญของตัว Shiba inu เนาะที่สามารถจับมือกับบริษัทมหาชนอะไรแบบนี้ได้ แล้วก็นำ Shiba inu มาในส่วนของการจับจ่ายใช้สอย การใช้การซื้อ แล้วก็การจ่ายเงินด้วยตัว Shiba inu กับผลิตภัณฑ์นั่นเองครับ ทีนี้ผมก็จะพาไปดูในส่วนของรัฐบาลเยอรมันเนาะก็ได้โอน Bitcoin เพิ่มอีก หนึ่งจุดเก้า พันล้านบาทเนาะให้กับนักลงทุนเริ่มรู้สึกที่เฮ้ยหวั่นใจแล้วว่าเขาจะเทขายอีกหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ได้รายงานข่าวไปถึง สาม วันติดต่อกันเนาะที่รัฐบาลเยอรมันซึ่งเมื่อวานผมก็ได้รายงานข่าวไปว่าเขาโอนเข้ามาอีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บี ที ซี เนาะที่จะเข้าในส่วนของกระดานต่างๆพร้อมที่จะทำการเทขายอันนี้ก็โอนเข้ามาอีกประมาณ หนึ่งจุดเก้า พันล้านบาท ซึ่งก็เป็นจำนวน บี ที ซี ประมาณ สองร้อยแปดสิบสองจุดเจ็ด บี ที ซี ส่งไปยังกระดานเทรดในส่วนของตัว Bitstamp Kraken แล้วก็ Coinbase นะ อันนี้ก็ถือว่าน้อยกว่าครั้งที่แล้วเนาะ ครั้งที่แล้ว หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ แล้วก็รอบนี้ สองร้อยแปดสิบสอง ก็ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรนะ ก็น่าจะทำให้นักลงทุนเนี่ยไม่น่ากังวลอะไรสักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเป็นจำนวนที่น้อยมากๆครับ แต่ก็นำมาฝากกันในส่วนของการเทขายของรัฐบาลเยอรมนีเองครับซึ่งนะครับตามข้อมูลแล้วของตัว Glassnode เนาะเขาบอกว่าตอนนี้รัฐบาลเยอรมนีน่าจะยังมี Bitcoin หลงเหลืออีกเอาไว้ประมาณสัก สี่หมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบเก้า บี ซี ถึงแม้ว่าจะเทเหรียญขายออกไปมากถึง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บี ที ซี แล้วก็ตามอันนี้ก็ถือว่าดีที่เขายังมีอยู่นะ อันนี้คาดการณ์นะครับประมาณ สี่หมื่นสามพัน แต่ก็ไม่น่าที่จะเทขายทั้งหมดเนาะหรือว่าจะเทขายทั้งหมดก็คงที่จะทยอยเอาออกมาแบบนี้นะครับประมาณสักพัน สองพัน ร้อย สองร้อย แบบนี้ค่อยๆเป็นค่อยไปเรื่อยๆไม่น่าที่จะทุบตลาดเพื่อให้เกิดความกลัวเนาะทีนี้เราก็มาดูส่วนของดัชนีการวัดของตัว Coinbase บ้างนะเขาบอกว่าราคาของ Bitcoin ตอนนี้ได้ร่วงลงมาสู่จุดต่ำสุดแล้วนะซึ่งในขณะที่ตลาดกำลังเกิดเรื่องของการข่าวฟัดออกมาของ เอ็ม ที Gox แล้วก็ข่าวของรัฐบาลเยอรมันอะไรเงี้ยที่เทขายออกมาเนาะตอนนี้นะครับนักวิเคราะห์คริปโตหรือว่าในส่วนของคุณเดวิดเนาะหัวหน้าฝ่ายการวิจัยของตัว Falcon X เขาได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลสำคัญบอกว่าราคาของ Bitcoin บ่งชี้ว่าตอนนี้มันลงมาถึงจุดต่ำสุดแล้วนะโดยคุณเดวิดนะครับเขาก็ได้ออกมาบอกว่าดัชนี Bitcoin ของ Coinbase เนี่ยกำลังส่งสัญญาณขาขึ้นครั้งใหญ่อีกครั้งนะครับหลังจากเดือนพฤษภาคมและก็เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาดัชนีตัวนี้ได้ลดลงมาที่ประมาณลบ ศู จุดหนึ่งเก้า ซึ่งเป็นจุดที่ต่ำสุดนับตั้งแต่การล่มสลายของการแลกเปลี่ยน เอฟ ที เอ็กซ์ เลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเห็นจากในกราฟด้านล่างเพื่อนๆก็จะเห็นได้เลยว่านี่คือตัวแดงๆที่มันลงไปเนาะและตอนนี้มันกำลังจะกลับขึ้นมานั่นหมายความว่าตอนที่ เอฟ ที เอ็กซ์ มันลงไปแรงเท่าไหร่การสวิงหรือว่าสปริงตัวเองกลับขึ้นมาก็น่าที่จะรุนแรงเท่านั้นถ้าเกิดว่าเราสังเกตในส่วนของสีเขียวๆด้านบนนะส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นแบบนั้นครับเมื่อย่อลงแรงก็มีโอกาสที่จะเด้งกลับขึ้นไปแรงเช่นกันอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าสำหรับ Coinbase ที่ออกมาวิเคราะห์แบบนี้นะครับเพราะว่าเขาก็ดูในส่วนของตัวดัชนีการชี้วัดของเขาเนาะเพราะว่าตอนนั้นที่ดัชนีชี้วัดตัวนี้มันออกมานะครับราคาของ Bitcoin ก็อยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน เนาะแล้วตอนนั้นมันก็คือจุดต่ำสุดแล้วแต่ตอนนี้ครับมันก็ยืนยันจุดต่ำสุดอีกครั้งตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสองพัน แล้วถ้าเกิดว่าจากตอนนั้นที่มันยืนยันอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน สามารถไปที่ เจ็ดหมื่นสามพัน ได้ตอนนี้อยู่ที่ หกหมื่นสองพัน มันจะไปที่เท่าไหร่ แปดหมื่น ไหมหรือว่าแสนหนึ่งเราก็ต้องรอตลาดมันมาเฉลยอีกทีนะ แล้วก็ถือว่าเป็นการขับเคี่ยวกันพอสมควรนะระหว่างการดีเบตระหว่างคุณโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็โจไบเดนที่ผ่านมาเนาะซึ่งตัวโดนัลด์ทรัมป์ก็มีแพลตฟอร์มในส่วนของการบริจาคเหรียญต่างๆแล้วก็มีสองพี่น้องที่เป็นมหาเศรษฐีคริปโตก็บริจาคให้กับโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะแล้วก็ตอนนี้นะผู้ก่อตั้งคราเคนเนาะเขาก็ได้บริจาค Ethereum มูลค่ากว่าหนึ่งล้านดอลลาร์ให้กับทรัมป์นะครับจุดประเด็นการถกเถียงในส่วนของโลกโซเชียลกันเลยนะเพราะว่านะครับการที่ทำแบบนี้นั่นหมายความว่าต่อจากนี้ถ้าเกิดว่าทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีก็คงที่จะต้องตอบแทนบุคคลเหล่านี้อาจจะมีการปั๊มหรือการอัดเม็ดเงินเข้ามาในส่วนของโลกคริปโตมากกว่าครั้งก่อนๆก็เป็นได้นะครับซึ่งคุณเจสันพาเวลนะครับผู้ก่อตั้งกระดานเทรดของคราเคนเนาะเขาก็ได้ออกมานะเปิดเผยในส่วนของการพูดของโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็การสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ในการบริจาคเงินประมาณหนึ่งล้านดอลลาร์ในนามของสกุลคริปโตนะครับที่เป็นตัว Ethereum เนาะให้กับการรณรงค์การหาเสียงของโดนัลด์ทรัมป์นะแล้วก็เข้าใกล้ในส่วนของตัว Spot Ethereum ETF ด้วยเนาะอันนี้น่าจะมีการเล่นข่าวกันพอสมควรนะสำหรับการบริจาคครั้งนี้นะครับทีนี้เราก็มาถึงในส่วนของข่าวลือที่มันหนาหูเนาะเขาบอกว่าลือสะพัดเลย Dan Gallagher นะครับอาจเข้ามาแทนที่ Gary Gensler ในตำแหน่งของประธาน SEC ภายใต้การนำของตัวโดนัลด์ทรัมป์เนาะซึ่งปัจจุบันก็มีการคาดการรายชื่อของคนที่จะเข้ามารับตำแหน่งแทน Gary Gensler ในหน่วยงานกำกับดูแลหรือว่า SEC นะเพราะว่ามีข่าวลือว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาชนะการเลือกตั้งเนี่ยอาจจะให้ในส่วนของคุณ Dan Gallagher นะเข้ามาบริหารงานแทนของคุณ Gary Gensler ก็ได้ซึ่งปัจจุบันนะคุณ Dan Gallagher เนี่ยเขาก็ทำงานอยู่ในส่วนของโรบินฮูดนะแล้วก็เคยมีประสบการณ์ในการทำงานกับ SEC มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับไม่แน่ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นทัศนคติเชิงบวกต่อโลกคริปโต มากขึ้นก็เป็นได้เนาะ โดยในการรายงานเขาบอกว่า Gary Gensler เนี่ยอาจจะก้าวลงจากตำแหน่งเนาะ แล้วคนที่จะขึ้นมาแทนนะครับก็คือว่าคุณ Dan Gallagher ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่ด้านกฎหมายหรือว่า ซี แอล โอ ของ Robinhood จะเข้ามาแทนที่นะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ กฎระเบียบอะไรต่างๆ หรือว่าการสนับสนุนคริปโตที่มันเป็นมุมมองที่บวกขึ้น ที่มันไม่ใช่อะไรที่มันขมคอเหมือนที่ผ่านมาเนาะที่แบบ ขยับทีนี้ SEC ฟ้อง ขยับทีนี้ SEC ฟ้องนะ อาจที่จะผ่อนปลนมากกว่านี้ก็ได้ อาจจะทำให้เราได้เห็นตลาดที่มันไม่เคร่งเครียดมากเกินไปเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ถ้าเกิดว่านะเขาเนี่ยสามารถที่จะชนะการเลือกตั้ง แล้วคุณ Dan Gallagher เข้ามาแทนตัว Gary Gensler ได้ ชาวคริปโตก็น่าที่จะเฮกันพอควรนะครับอ่ะอันนี้เพราะว่าผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยโหบอกว่าเมื่อไหร่ Gary Gensler จะออกสักที ซึ่งก็มีคนอยากให้ออกเนาะอันนี้ก็ไม่รู้นะว่าเขาจะออกเมื่อไหร่ หรือเขาจะดำรงตำแหน่งต่อไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ไม่มีทางรู้ได้จนกว่าอนาคตมันจะเฉลยเนาะอ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ